สวัสดีครับ พบกับผมกูปอนจากเพจ Deck Deck Studio ครับสำหรับคลิปนี้จะไม่ใช่รายการ Deck Deck Craft มาทำบอร์ดเกมกันเถอะนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกมที่ผมออกแบบเองนะครับ ซึ่งก็คือเกม Defuse นั่นเองครับ เกม Defuse นะครับ เกมนี้เราจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิด ที่จะต้องเข้ามากู้ระเบิดในเมืองนี้นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมประเภท Roll and Write นะครับ ก็คือทอยลูกเต๋าแล้วก็เขียน นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับ
สำหรับเกม Defuse นี่นะครับ เราจะแบ่งกันเป็นทั้งหมด สาม โหมดนะครับ โหมดแรกก็คือโหมดธรรมดานะครับ หรือที่ใช้ในเกมก็คือโหมดเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็โหมดที่ สอง คือโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญจะมีความซับซ้อนของเกมมากขึ้น แต่ว่ามัน ไม่ได้ยากขึ้นนะครับ เกมแค่ซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็โหมดสุดท้ายคือโหมดสำหรับผู้เล่นคนเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะสอนเฉพาะโหมดเจ้าหน้าที่ทั่วไปหรือโหมดธรรมดานะครับ ก่อนแล้วก็โหมดเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญกับโหมดผู้เล่นคนเดียวเนี่ยจะสอนในคลิปถัดๆไปนะครับ โอเคสำหรับเกม Defuse นะครับ เราจะเล่นกันทั้งหมด สิบ รอบครับ ใน หนึ่ง รอบก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สอง เฟสนะครับ เฟสแรกก็คือเฟสค้นหาระเบิดนะครับ แล้วก็เฟสที่ สอง คือเฟสกู้ระเบิดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการเตรียมเกมกันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับวิธีการเตรียมเกมของเกม Defuse นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือให้วางแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้จะเป็นเหมือน Player Aid นะครับ ให้วางไว้ตรงกลางของตรงบริเวณตรงกลางโต๊ะนะครับ อันนี้ผมขอขยับมาทางขวานิดนึงเพื่อ ให้มันอยู่ในกล้องนะครับ จากนั้นนะครับก็แจกแผ่น พื้นที่ปฏิบัติการนะครับ ให้ผู้เล่นทุกคน นะครับคนละหนึ่งแผ่น โอเค แล้วก็ให้ทุกคนครับเขียนชื่อตัวเองลงไปในแผ่นปฏิบัติการของตัวเองนะครับ ก็เขียนลงไปเลยครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้คือพื้นที่เขียนชื่อนะครับ โอเค พอทุกคนเขียนชื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ผู้เล่นสักคนหนึ่งนะครับ คนใดก็ได้ครับคนเดียว ทอยลูกเต๋า ดี แปด สองลูกนะครับ จากนั้น ผู้เล่นทุกคนครับจะเลือกลูกเต๋าจะจะต้องเอาเลขจากลูกเต๋าสองลูกนี้นะครับ ไปเขียนลงไปในพื้นที่ปฏิบัติการของตัวเองในช่องไหนก็ได้นะครับ โดยที่เกมนี้นะครับมีข้อควรระวังนิดนึงคือตัวเลขที่เราเขียนลงไปอะครับ ถ้าเราเขียนอยู่ในพื้นที่สีขาวเนี่ยตอนจบเกมมันจะไม่ได้คะแนนจากการกู้ระเบิดครับผม เราจะได้คะแนนจากการกู้ระเบิดก็ต่อเมื่อเราเขียนตัวเลขนะครับ ลงไปในพื้นที่ที่มันเป็นสีสีอะครับ เราถึงจะได้คะแนนนะครับอ่าอันนี้ผมจะขอตัวอย่างให้ดู ก็คือเขียนเลขห้ากับเลขหกลงไปที่ไหนก็ได้นะครับผม ผมก็เขียนเลย อ่า แค่นี้ครับ การเตรียมเกมก็เสร็จสิ้น เราก็พร้อมที่จะเริ่มเล่นเกมแล้ว ไปดูเฟสที่หนึ่งนะครับ เฟสค้นหาระเบิด เฟสที่หนึ่งนะครับสำหรับเฟสค้นหาระเบิดนะครับ ให้ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ คนเดียวนะครับทอยลูกเต๋าทั้งหมดทั้งสี่ลูกเลยนะครับ พร้อมกัน จากนั้นนะครับจับคู่ลูกเต๋าที่เป็นสีเดียวกันนะครับ เข้าด้วยกัน แล้วก็มาวางไว้ด้านบนของ แผ่นช่วยเล่นแผ่นนี้นะครับ เพื่อที่ว่า เอ่อเราจะได้รู้ว่าลูกเต๋าลูกไหนใช้ทำหน้าที่อะไรครับ จากนั้นผู้เล่นทุกคนนะครับ ก็เลือกลูกเต๋าหนึ่งคู่นะครับ เลือกพร้อมกันเลย อันนี้คือ ไม่ต้องหยิบลูกเต๋าไปนะครับ แค่ดูแล้วก็เลือก เลือกลูกเต๋าหนึ่งคู่ครับ แล้วก็เอาผลจากลูกเต๋ามาเขียนโดยที่ตัวเลขที่อยู่ในลูกเต๋า ดี แปด นะครับ จะหมายถึงตัวเลขเบาะแสนะครับ แล้วก็จุดที่อยู่บนลูกเต๋า ดี หก นะครับ หมายถึงจำนวนระเบิดที่เราต้องวาดนะครับ สมมุติว่าผมเลือกลูกเต๋าหนึ่งคู่ก็คือลูก อ่า ผม ผมเลือกคู่สีดำก็คือสี่กับสี่ อันนี้นะครับ ก็คือผมต้องเขียนเลขสี่ลงไปในแผ่นพื้นที่ปฏิบัติการ แล้วก็ต้องวาดลูกระเบิดทั้งหมดสี่ลูกนะครับ อ่า ผมก็จะขอเขียนเลขสี่ก่อน ผมเขียนเลขสี่ตรงนี้ นะครับ อ่า จากนั้นการวาดระเบิดนะครับ วิธีการวาดระเบิดจะมีกฎในการวาดอยู่ทั้งหมดสามข้อนะครับ กฎข้อที่หนึ่งเลยก็คือว่าระเบิดอย่างน้อยหนึ่งลูกนะครับ จะต้องวาดติดกับตัวเลขเบาะแสที่เราเขียนในรอบนั้น รอบนี้เราเขียนเลขสี่ลงไปตรงนี้ใช่ไหมครับ แปลว่าเราต้องวาดระเบิดอย่างน้อยหนึ่งลูกนะครับ ติดกับลูกนี้ ติดกับเลขตัวนี้ ติดหมายความว่ายังไง ให้ดูให้ดูช่องรอบๆเลขสี่อะครับ ทั้งแปดช่องเลยนะครับ อันนี้หมายถึงติดแล้ววาดหนึ่งลูกลงไปในช่องไหนก็ได้อย่างน้อยหนึ่งลูกนะครับ จากนั้นนะครับกฎข้อที่สองก็คือระเบิดทั้งสี่ลูกที่วาดนะครับ จะต้องต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ห้ามห้ามขาดตอนนะครับ แล้วก็กฎข้อสุดท้ายครับ ระเบิดที่เราวาดนะครับ ทั้งสี่ลูกนะครับ จะเลี้ยวได้สูงสุดไม่เกินสองครั้ง เลี้ยวหมายถึงยังไง ถ้าเกิดว่าเราวาดระเบิด เอ่อโอเคเดี๋ยวผมวาดให้ดูเลยดีกว่าว่าเลี้ยวหมายถึงยังไงนะครับ สมมุติว่าผมวาดระเบิดอย่างนี้ อ่ะอย่างนี้นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่ะอันนี้นะครับตามกฎข้อที่หนึ่งครับระเบิดอย่างน้อยหนึ่งลูกอยู่ติดเลขเบาะแสนะครับ ก็คือกรณีนี้เนี่ยจะมีระเบิดอย่างจะมีระเบิดทั้งหมดสามลูกเลยครับอยู่ติดเลขสี่โอเคนะครับอันนี้คืออันนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขกฎข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับกฎข้อที่สองต่อเนื่องเป็นเส้นเดียว ผมก็ต่อเนื่องกันนะครับ ติดกันเลยนี่เป็นเส้นเดียวกันนะครับ ไม่ไม่มีเว้นระยะห่างนะครับ สุดท้ายนะครับเลี้ยวได้สูงสุดสองครั้งเลี้ยวนับยังไง วิธีการนับเลี้ยวคืออย่างนี้ครับนับเป็นหนึ่งเลี้ยว นะครับ แล้วก็อันนี้อีกทีหนึ่งเป็นอีกหนึ่งเลี้ยวเป็นสองเลี้ยว เราสามารถเลี้ยวได้สูงสุดสองครั้ง ซึ่งเราจะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยวก็ได้นะครับ แต่ห้ามเกินสองครั้ง อ่า อันนี้คือกฎทั้งสามข้อในการวาดระเบิดนะครับ จากนั้นพอเราวาดระเบิดครบทุกลูกนะครับ ก็จะจบ phase ที่หนึ่งแล้วก็เข้า phase ที่สองนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า phase ที่สองเล่นยังไงนะครับผม อ่ะเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนิดนึงวิธีการวาดระเบิดนะครับ วิธีการวาดระเบิดนะครับ ให้เราวาดวงกลมหนึ่งวงนะครับ จากนั้นนะครับเราเขียนเส้นโค้งเส้นหนึ่งไว้บนยอดวงกลมอย่างนี้ ก็จะเป็นเหมือนลูกรูปลูกระเบิดแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการวาดนะครับ พยายามวาดให้มันอยู่ในเส้นปะวงกลมตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเรากู้ระเบิดนะครับ มันจะได้กู้ง่ายแล้วก็ดูแบบไม่เปื้อนไม่ดูดูไม่เลอะเทอะนะครับผมอ่า พอพร้อมแล้วเราเล่น phase ที่หนึ่งจบแล้วนะครับ ก็มาเข้าสู่ phase ที่สอง อันนี้ผมจำลองเขียนตัวเลขกับระเบิดเพิ่มเข้าไปเฉยๆนะฮะเพื่อเพื่อที่ว่าจะได้อธิบาย phase ที่สองได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับ phase ที่สองนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ทั้งหมดสามเงื่อนไข ซึ่งถ้ามันเกิดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งขึ้นนะครับ ผู้เล่นจะต้องกู้ระเบิดทันทีนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขเกิดขึ้นหลายเงื่อนไขในในในรอบนั้นนะครับ เราจะต้องกู้ระเบิดทุกเงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเงื่อนไขใดเกิดขึ้นเลย เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็ว่าข้าม phase ที่สองของรอบนั้นไป แล้วก็ไปรอเล่นรอบหน้า หลังจากที่เพื่อนๆทุกเพื่อนๆทุกคนเขาเล่น phase ที่สองของของพวกเขาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นรอบใหม่แล้วก็เล่นรอบใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จนครบสิบรอบอ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเงื่อนไขทั้งสามเงื่อนไขในการกู้ระเบิด phase ที่สองมีอะไรบ้าง เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับก็คือ จำนวนระเบิดครับเท่าตัวเลขเบาะแสวิธีดูดูยังไงครับ วิธีการดูเงื่อนไขทุกเงื่อนไขนะครับ ให้เราดูตัวเลขเบาะแสทุกตัวที่เรามีอยู่แล้วยังไม่ถูกกู้นะครับ จากนั้นเราดูพื้นที่รอบๆ ดูช่องรอบๆ ตัวเลขเบาะแสตัวนั้นนะครับ ช่องรอบๆทั้งหมดก็มี แปด ช่องนะครับ หรือก็คือพื้นที่สามคูณสามที่มีเลขเบาะแสอยู่ตรงกลางนะครับผม จากนั้นถ้าเรานับจำนวนระเบิดทั้งหมดนะครับที่อยู่รอบๆตัวเลขตัวนั้น ถ้ามันมีระเบิดเท่ากับตัวเลขเบาะแสนะครับ ก็คือมีจำนวนจำนวนระเบิดรอบๆเท่ากับเลขเบาะแส อันนี้ก็คือเงื่อนไขที่หนึ่งเราจะต้องกู้ระเบิดในพื้นที่ตรงนั้นทันที พื้นที่ก็คือพื้นที่สามคูณสามหรือจำนวนเก้าช่องที่มีเลขเบาะแสตรงกลางนะครับผมอ่ะอย่างนี้สมมุติเราดูที่เลขสี่เลขนี้ใช่ไหมครับ ก็นับจำนวนระเบิดรอบๆเลขสี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะก็เท่ากัน อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งเท่ากับตัวเลขเบาะแสเราก็ต้องกู้ระเบิดทันที วิธีการกู้ระเบิดนะครับให้เราเขียนสี่เหลี่ยมครับผมล้อมรอบตัวเลขเบาะแสตัวนั้นนะครับ จากนั้นวาดวงกลมครับ รอบระเบิดที่เกี่ยวข้องกับเลขเบาะแสตัวนั้นนะครับ อ่าก็คือระเบิดสี่ลูกนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นครับผมให้เราขีดเส้น ชี้เข้าหาตัวเลขเบาะแสที่เกี่ยวข้องครับ เพื่อเป็นการบอกว่าระเบิดพวกนี้มันถูกกู้ด้วยตัวเลขเบาะแสตัวนี้นะครับ จากนั้นครับช่องไหนที่เป็นช่องว่างทั้งหมดรอบๆมันนะครับ ให้กากบาททิ้งให้หมด เหมือนว่าเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไปแล้ว มันจะไม่สามารถไปทำอะไรกับมันอีกแล้ว อ่าโอเคนะครับ เหมือนเราปิดกั้นพื้นที่ไปแล้ว ส่วนตรงไหนที่เป็นตัวเลขครับ ให้เราทิ้งไว้อย่างนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับมัน โอเคนะครับผมอ่า ต่อไปครับผมเงื่อนไขที่สองครับ เงื่อนไขที่สองคือจำนวนระเบิดครับมากกว่าตัวเลขเบาะแส ก็ให้เราดูตัวเลขเบาะแสที่ยังไม่ถูกกู้นะครับอ่าดูมาดูเลขสาม เลขสามตัวนี้นะครับ ให้เรานับจำนวนระเบิดรอบๆมัน มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเลขสามตัวนี้มีระเบิดมาก มีระเบิดสี่ลูก ซึ่งมันมากกว่าเลขสามนะครับ วิธีการกู้ระเบิดให้สำเร็จนะครับ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ครับ ให้ตัวเลขเบาะแสครับเข้ากับจำนวนระเบิดให้ได้ ซึ่งมันจะมีอยู่สองวิธีก็คือเราเพิ่มเลขเบาะแสขึ้นไปหนึ่งแต้ม หรือเราลดจำนวนระเบิดลงหนึ่งลูกนะครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องมือเข้ามาช่วยนะครับ เครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันจะมีอยู่สองตัว เดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดอีกทีนึงตอนท้ายคลิปนะครับว่าเครื่องมือใช้ทำอะไร มีอะไรใช้ทำบ้าง เครื่องมือชิ้นแรกครับ อันนี้หนึ่งเอ่อ n บวกลบหนึ่งครับ n หมายถึงตัวเลขเบาะแสครับผม บวกลบคือหนึ่ง อันเนี้ยหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าเราใช้หนึ่งชิ้นเราจะสามารถแก้ไขตัวเลขเบาะแสหนึ่งแต้ม หรืออันนี้ครับผมระเบิดบวกลบหนึ่ง แล้วก็มี ถ้าเกิดเราใช้อันนี้ครับ เราสามารถลบหรือเพิ่มระเบิดได้หนึ่งลูกนะครับ อ่ากรณีนี้ผมขอใช้ระเบิดตรงนี้
ขอใช้เครื่องมือนี้ครับระเบิดบวกลบหนึ่ง นะครับแล้วก็ขีดหนึ่งทีแล้วก็เราสามารถกากบาทระเบิดทิ้งได้เลยหนึ่งลูกครับผมสมผมขอกากบาทระเบิดตรงนี้ อ่าเมื่อกี้ผมลืมพูดไปวิธีการวาดระเบิดนะครับเราสามารถวาดลงไปในช่องไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นช่องสีขาวเราวาดลงไปในช่องเป็นสีสีก็ได้ นะครับผมอ่า ผมใช้เครื่องมือลบระเบิดทิ้งหนึ่งลูกก็คือกากากบาทระเบิดทิ้งไปเลยช่องที่ระเบิดโดนกากบาทนะครับจะเปรียบเสมือนช่องที่ถูกกากบาทอย่างนี้ก็คือเราไม่สามารถไปทำอะไรกับมันได้อีกแล้วนะครับผมตอนนี้ระเบิดก็จะเท่ากับเลขเบาะแสแล้วอ่าลืมบอกวิธีนับระเบิดนะครับเราจะนับระเบิดทุกลูกที่ที่อยู่รอบๆมาเลยไม่ว่าลูกนั้นจะกู้ไปแล้วหรือเปล่าหรือไม่ก็ตามนะครับกรณีนี้ก็คือสามลูกนี้อ่าอันนี้คือเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็จะพอมันเท่ากันเราก็จะต้องกู้ระเบิดทันทีครับผมก็คือเงื่อนไขที่สองครับ ระเบิดมากกว่าเลขเบาะแส ซึ่งเงื่อนไขพวกนี้ครับเราจะไม่สนใจว่าเลขช่องรอบๆที่เหลือเนี่ยมันเป็นอะไรเราจะนับแค่ระเบิดกับเลขนะครับถ้าเป็นช่องว่างหรือตัวเลขก็ไม่เป็นไรอ่าจากนั้นเราก็วงระเบิดลูกที่ยังไม่ถูกวงครับส่วนระเบิดลูกที่มันถูกกู้ไปแล้วเนี่ยให้เราเขียนให้เราขีดเส้นนะครับชี้เข้าหาตัวเลขเบาะแสที่เกี่ยวข้องอีกนะครับก็คือระเบิดพวกนี้มันจะมีเส้นมากกว่าหนึ่งเส้นระเบิดที่มีเส้นมากกว่าหนึ่งเส้นเนี่ยนะครับเราจะเรียกมันว่าระเบิดซับซ้อนซึ่งมันจะเป็นคะแนนเพิ่มตอนจบเกมด้วยนะครับระเบิดพวกนี้อ่า จากนั้นนะครับช่องที่เหลือที่เป็นช่องว่างนะครับให้เรากากบาททิ้งให้หมดครับผม โอเค สุดท้ายนะครับเงื่อนไขที่สามที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือมีจำนวนระเบิดครับน้อยกว่าตัวเลขเบาะแส อ่าอันนี้ก็ให้เราดูพื้นที่ที่เกิด ให้เราดูตัวเลขเบาะแสที่ยังไม่ถูกกู้นะครับซึ่งก็มีอยู่สามตัว มาดูที่เลขหกก่อนเลขหกนะครับเมื่อกี้ตอนที่เรากู้สี่กับสามเนี่ยเรากากบาท รอบๆเลขสี่กับเลขสามใช่ไหมครับ ทำให้ช่องรอบๆเลขหกเนี่ยมันเต็มครับผมแต่ว่าระเบิดอะครับมันยังไม่มีมันยังยังมีน้อยกว่าเลขหกซึ่งมันจะเข้าเงื่อนไขที่สามก็คือจำนวนระเบิดครับน้อยกว่าตัวเลขเบาะแสนะครับผมมันจะเกิดขึ้นได้กรณีเดียวเลยก็คือว่า ช่องทุกช่องนะครับทั้งแปดช่องรอบๆตัวเลขอะครับมันถูกเติมจนเต็มแล้วแต่ว่าจำนวนระเบิดมันยังมีไม่เท่ากับตัวเลขนะครับกรณีนี้เนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องกู้ระเบิด นะครับวิธีการกู้ระเบิดก็อย่างที่บอกไปแล้วคือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเลขกับระเบิดมันเท่ากันซึ่งกรณีเนี่ยระเบิดมันมีอยู่สี่ลูกนะครับ ถ้าเราไปลดระเบิดอีกมันก็จะยิ่งไม่เท่ากันเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือเราจะต้องไปแก้ไขตัวเลขเบาะแส นะครับผมอ่า วิธีการแก้ไขตัวเลขเบาะแสก็คือให้เราใช้เครื่องมืออันนี้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ n บวกลบหนึ่งแก้ไขตัวเลขเบาะแสนะครับกรณีนี้คือเราจะต้องลดจากหกให้มันเหลือสี่ให้ได้ แต่ว่าอ่าเมื่อกี้ผมลืมบอกไปทุกครั้งนะครับที่เรากู้ระเบิดสำเร็จก็คือเรากู้ระเบิดสำเร็จด้วยการวาดสี่เหลี่ยมกับเขียนวงกลมนะครับเราจะได้เครื่องมือเพิ่มหนึ่งชิ้นซึ่งเราสามารถมาเลือกได้ครับว่าจะเอาเครื่องมือชิ้นไหน นะครับสมมุติว่าผมกู้ระเบิดสองอันนี้ผมเลือกเครื่องมือชิ้นนี้เครื่องมือที่ได้อะครับเราสามารถใช้มันได้เลยทันทีนะครับผมสมผมผมผมขอเลือกอันนี้กับอันนี้แล้วกัน นะครับเพราะผมกู้ระเบิดไปสองที่ผมก็เลือกสองอันนะครับไม่เกี่ยวกับเครื่องมือที่เราได้มาสามอันแรกตอนเริ่มเกมนะครับอ่าจากนั้นผมก็ขอใช้เครื่องมือแก้ไขตัวเลขเบาะแสสองครั้ง
นะครับผมก็สามารถแก้จากหกนะครับให้มันเหลือสี่ได้การใช้หนึ่งครั้งคือลบได้หนึ่งแต้มการใช้เครื่องมือเนี่ยเราจะใช้ กี่ชิ้นก็ได้นะครับแล้วก็กี่ประเภทก็ได้คือเราจะใช้ประเภทที่หนึ่ง สอง สามทั้งหมดในทีเดียวเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับทีละกี่ชิ้นก็ได้ อ่าพอผมใช้อย่างนี้ผมก็จะสามารถแก้จากหกให้เป็นสี่ได้ อ่าจากนั้นนะครับก็ให้ดูว่าตอนนี้เลขมันเท่ากับ จำนวนระเบิดแล้วผมก็สามารถกู้ระเบิดได้สำเร็จก็ให้กู้ระเบิดแบบเมื่อกี้เลยก็คือเขียนสี่เหลี่ยมครับรอบตัวเลข จากนั้นครับผมวาดวงกลม ขีดไปวาดวงกลมแล้วก็ขีดพอหาเลขเบาะแสอันไหนที่ถูกกู้ไปแล้วก็แค่ขีดเส้นเฉยๆอ่าระเบิดพวกนี้ครับระเบิดซับซ้อนเนี่ยไม่ว่าจะมีกี่เส้นเนี่ยมันจะนับเป็นหนึ่งลูกเสมอเดี๋ยวตอนท้ายเกมผมบอกตอนนับคะแนนทีหนึ่งว่านับยังไงนะครับผมอ่า แค่นี้ครับผมก็จะ ก็สามเงื่อนไขในการกู้ระเบิดส่วนเลขห้ากับเลขหกอันนี้ครับมันยังไม่เข้าเงื่อนไขใดเลยในหนึ่งถึงสี่นะครับก็คือในหนึ่งถึงสามเงื่อนไขนะครับก็คือจำนวนระเบิดครับยังไม่เท่ากับตัวเลขเบาะแสก็ไม่ต้องไปทำกับมันก็เว้นไว้ก่อนรอรอบหน้าจนกว่ามันจะทำได้สำเร็จจนกว่ามันจะเข้าเงื่อนไขแล้วค่อยไปกู้มันนะครับเลขหกก็เช่นกัน ยังไม่เข้าเงื่อนไขได้เลย เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือระเบิดเท่าเลขเบาะแสก็ยังไม่ตรงระเบิดมากกว่าก็ยังไม่มีระเบิดน้อยกว่าน้อยกว่าจริงครับแต่ว่าช่องเนี่ยมันยังเหลืออยู่ก็เลยมีโอกาสที่มันเท่าได้ก็ยังไม่ต้องไปกู้มันก็ยังถือว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขที่สามนะครับผมอ่าแค่นี้ครับเราก็จะถือว่าจบรอบ จบการเล่นหนึ่งรอบ นะครับหลังจากจบการเล่นหนึ่งรอบครับให้เรามา ก่อนที่เราจะขึ้นรอบใหม่นะครับให้เรามาดูว่าเราได้ เครื่องมือครบ ตามจำนวนระเบิดที่เรากู้ในรอบนั้นหรือยังนะครับ สมมุติว่าเรากู้ระเบิดเนี่ยสมมุติว่ารอบนี้ผมกู้ระเบิดไปสามครั้งใช่ไหมครับผมจะต้องมีเครื่องมือเพิ่มอีกสามชิ้นก็ให้เรามานับตัวแรงเงาว่าเรามีครบสามหรือยังอ่ะยังไม่ครบเราก็แรงเพิ่มไป ให้มันครบสามอ่าอย่างนี้โอเค จากนั้นครับผมให้เราบันทึกเลขเบาะแสที่เราเล่นในรอบนั้นนะครับอ่าสมมุติว่ารอบเมื่อกี้คือรอบสามแล้วกันผมเล่นเลขหก แล้วผมแก้ไขมันให้เป็นเลขสี่ผมจะต้องบันทึกตัวเลขเบาะแสครับลงไปตรงนี้ นะครับก็คือเลขเลขรอบนั้นอ่ะเราเล่นเลขอะไรบันทึกเลขตัวนั้นแต่ถ้าเกิดเราแก้ไขมันให้บันทึกเลขไก่เลขเลขที่แก้นะครับอย่างเมื่อกี้ตอนต้นคลิปผมเล่นรอบแรกก็คือผมเล่นเลขสี่ใช่ไหมผมก็บันทึกเลขสี่ตรงนี้นะครับอันนี้สมมุติว่าผมเล่นไปเลขรอบที่สองเลขสามผมก็ใส่เลขสามตรงนี้ส่วนรอบที่สามผมเล่นเลขหกอันนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมไปแก้มันให้เป็นเลขสี่ ตอนจบรอบนะครับที่เราเอ่อตอนจบรอบไอ้เลขที่เราเล่นในรอบนั้นนะครับให้ให้บันทึกเลขที่เราแก้ลงไปแทนอย่างนี้อ่ะอันนี้ก็คือ จบหนึ่งรอบนะครับผมต่อไปก็ไปดูวิธีการใช้เครื่องมือดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับครับเครื่องมือเรามีกันอยู่ทั้งหมดสามชนิดนะครับผมเรามาดูชนิดแรกกันเลยว่าใช้ทำอะไรนะครับเครื่องมือชนิดแรกนะครับก็คือเอ่อไอ้ลูกศรชี้ไปกลับอันนี้นะครับเครื่องมืออันนี้มีชื่อว่าเครื่องมือแยกหรือย้ายระเบิดนะครับซึ่งจะใช้ได้เฉพาะในเฟสที่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมอ่าเรามาดูวิธีการใช้เครื่องมือชนิดนี้ สมมุตินะครับว่ารอบนี้เอ่อทอยลูกเต๋าออกมาได้เป็นอย่างนี้นะครับผมก็จะต้องเลือกลูกเต๋าหนึ่งคู่สีอะไรก็ได้หนึ่งคู่นะครับก็สมมติผมขอเลือกคู่สีส้มมาเป็นสองกับห้านะครับ ผมก็เอาเลขสองมาเขียนตรงนี้ นะครับ จากนั้นผมต้องวาดระเบิดทั้งหมดห้าลูกใช่ไหมครับผมขอวาดระเบิดตรงนี้หนึ่งลูก สองลูก แล้วก็ผมขอใช้เครื่องมือแยกหรือย้ายระเบิดนะครับหนึ่งชิ้นผมขอใช้ก็คือวิธีใช้ก็คือให้ขีดที่วงกลมที่เราแรงเงาอยู่นะครับขอใช้หนึ่งชิ้น แยกหมายถึงว่าผมสามารถแยกระเบิดที่ผมจะต้องวาดต่อเนื่องกันนะครับออกมาเป็นสองกองได้ผมวาดตรงนี้สองก้อนแล้วสองลูกแล้วอีกสามลูกที่เหลือผมขอแยกไปไปวาดที่อื่นผมแยกมาวาดตรงนี้ อ่าอย่างนี้ อันนี้คือแยกระเบิด โอเค ต่อไปย้ายย้ายเป็นยังไงสมมุติว่าเป็นรอบถัดไปแล้วนะครับผมขี้เกียจทอยลูกเต๋าใหม่ขอเป็นลูกเต๋าคู่นี้เลยแล้วกัน สมมุติรอบนี้รอบถัดมาผมขอเลือกลูกเต๋าคู่นี้สามกับสอง ผมเลือกสามมาแล้วผมไปวาดตรงนี้ จากนั้นผมขอใช้เครื่องมือหนึ่งชิ้น เพื่อทำการย้ายระเบิดวิธีย้ายก็คือเราจะ ย้ายระเบิดทั้งหมดที่เราต้องวาดในรอบนั้นนะครับไปวาดที่ไหนก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องว่าเป็นที่เดิมไม่จำเป็นจะต้องเป็นติดกับติดกับตัวเลขเบาะแสที่เราเขียนในรอบนั้นก็คือเรายกเลิกกฎในการวาดระเบิดข้อที่หนึ่งไปเลยนะครับ ผมขอยกไปวาดตรงอื่นเลยสมมติผมยกไปวาดตรงนี้ อ่า ซึ่งเครื่องมือนะครับเราสามารถในหนึ่งรอบเราสามารถใช้เครื่องมือกี่ชนิดก็ได้นะครับแล้วก็ชนิดละกี่ชิ้นก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้แค่หนึ่งชิ้นหรือว่าหนึ่งชนิดในรอบในรอบเดียวนะครับคือเราจะใช้ทั้งสามอันรวมกันเลย อันละชนิดละหลายๆอันก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรในหนึ่งรอบครับผมอ่ะต่อไปครับไปดูเครื่องมือที่สองเครื่องมือที่สองคืออะไร เครื่องมือที่สองครับอันนี้ n บวกลบหนึ่งที่ผมอธิบายไปแล้วก็คือการเพิ่มหรือลดตัวเลขเบาะแสนะครับ สมมุติผมใช้อันนี้หนึ่งชิ้นผมก็สามารถเพิ่มหรือลดตัวเลขเบาะแสลงหนึ่งแต้มได้ อ่าผมลืมบอกไปตัวเลขเบาะแสเกมนี้นะครับเราสามารถเขียนได้ ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขแปดนะครับเราไม่สามารถเขียนต่ำกว่าหนึ่งหรือมากกว่าแปดได้นะครับผม สมมติสมมติอ่าอันนี้ผมขออนุญาตวาดระเบิดเพิ่มอีกลูกกันเพื่อให้ดูแบบ มัน make sense นิดนึงอ่าสมมติผมขอใช้ระเบิดหนึ่งลูกเพื่อเพิ่มนะครับแล้วผมขอใช้เครื่องมือหนึ่งชิ้นเพื่อเพิ่มผมก็จะเพิ่มตัวเลขเบาะแสจากเลขสามเป็นเลขสี่อย่างนี้ซึ่งเครื่องมือชิ้นนี้นะครับเราสามารถใช้ใน phase ไหนก็ได้ใน phase ที่หนึ่งหรือ phase ที่สองก็ได้นะครับ ใช้ใน phase ที่สองก็คือเราเราแก้ไขตัวเลขที่เขียนไปแล้วแต่ถ้าใช้ใน phase ที่หนึ่งก็คือเราแก้ไขตัวเลขตั้งแต่ก่อนจะเขียนได้เลยนะครับก็คือสมมติผมจะแก้ไขจากสามเนี้ยผมก็แก้ไขเป็นสี่ก็ใช้เครื่องมือหนึ่งชิ้นแล้วเขียนสี่ลงไปแทนได้เลย นะครับผมแล้วก็พอจบรอบแล้วก็จะเขียนเลขเบาะแสที่เราแก้ไข เอ่อเลขเบาะแสในรอบนั้น นะครับถ้าเราถ้าเราแก้ไขก็เขียนเลขที่แก้ไขแทนอ่าอย่างนี้ นะครับ ต่อไปครับผมเครื่องมือชิ้นที่สาม อันนี้ บวกลบหนึ่งนะครับ แก้ไขจำเอ่อเพิ่มหรือลดจำนวนระเบิดนะครับ ถ้าผมใช้หนึ่งชิ้นนะครับผมก็คือผมสามารถวาดระเบิดเพิ่มไปที่ไหนก็ได้นะครับหนึ่งลูกได้เลยนะครับ ถ้าใช้สองชิ้นก็วาดได้สองลูกเลย หรือ ใช้หนึ่งชิ้น ใช้หนึ่งชิ้นลบระเบิดทิ้งหนึ่งลูก ใช้สองชิ้นลบทิ้งสองลูกอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า นี่คือเครื่องมือที่สาม โอเค อย่างนี้เดี๋ยวผมจะขอเล่นเกมจนจบแล้วก็จะนับคะแนนให้ดูนะครับว่าคะแนนจะนับยังไง เกมนี้มันมีคะแนนติดลบด้วย เดี๋ยวเราจะไปนับคะแนนติดลบกันก่อน คะแนนติดลบของเกมนี้นะครับจะเกิดได้สี่กรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับจะเกิดใน phase ที่หนึ่งนะครับ สมมุติว่าเอ่อผมเลือกลูกเต๋าคู่นี้สี่กับห้านะครับ ผมเลือกเลขสี่มาเขียนตรงนี้ แล้วกรณีนี้คือผมต้องวาดระเบิดห้าลูก ผมก็เขียนระเบิดลงไปวาดระเบิดลงไปห้าลูกครับ ปัญหาคือถ้าผมเลี้ยวมาทางนี้ นะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้นะครับ อ่ะผมเลือกเลือกเลือกลูกเต๋าคู่นี้นะครับ เลขสี่กับเลขห้าใช่ไหมครับ แล้วผมเลือกวาดระเบิดตรงนี้เอ่อเลขสี่ระเบิดสองลูกนี้มีอยู่แล้ว ผมวาดระเบิดสามลูกนะครับ มันจะเหลือระเบิดอีกสองลูกที่ผมจะต้องวาดใช่ไหมครับ แล้วผมไม่มีเครื่องมือจะไปลดระเบิด นะครับ คือใช้เครื่องมือไปหมดแล้ว แล้วไม่มีระเบิด แล้วไม่มีเครื่องมือจะไปลดระเบิดอีกสองลูก ทำให้ผมไม่สามารถวาดระเบิดสองลูกได้ใช่ไหมครับ ผมจะต้องมาขีดตรงนี้ครับผม ขีดตรงนี้นะครับ ต่อระเบิดหนึ่งลูกที่ผมวาดไม่ได้นะครับ ขีดหนึ่งขีดต่อระเบิดหนึ่งลูก วาดไม่ได้สองลูกก็ขีดสองขีดนะครับ ตอนจบเกมครับ ขีดหนึ่งขีดตรงนี้นะครับ ที่พี่มีครับ จะเท่ากับติดลบหนึ่งแต้มครับ เพราะฉะนั้นคุณมีขีดกี่ขีดก็ติดลบเท่านั้นเลย อ่ะ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งที่จะติดลบได้นะครับ ต่อไปกรณีที่สองที่ติดลบได้นะครับ ให้มาดูตรงนี้ฮะ อันนี้ นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เลขห้าครับ มันจะต้องกู้ระเบิด แต่ว่า มันจะต้องกู้ระเบิดเงื่อนไขที่สามก็คือมีระเบิดรอบๆมันน้อยกว่าตัวเลขใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกช่องเนี่ยมันถูกเขียนจนเต็ม แต่ว่าปัญหาคือผมไม่มีเครื่องมือที่จะไปแก้ไขตัวเลข ใช่ไหมครับ แล้วก็เครื่องมือแก้ไขระเบิดก็ไม่มีอีก ผมต้องทำยังไง กรณีนี้นะครับ เราจะต้องมาใช้ การติดลบ แทนการใช้เครื่องมือหนึ่งชิ้น ติดลบหนึ่งครั้งแทนการใช้เครื่องมือหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือผมต้องลดจากห้าเป็นสี่ ผมก็ต้องขีดหนึ่ง หนึ่งทีนะครับ เพื่อลดจากห้าให้เป็นสี่ นะครับ ก็คือติดลบหนึ่งแทนการใช้เครื่องมือแก้แก้ไขตัวเลขเบาะแสหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ต้องกู้ระเบิด เนื่องจากว่ามันเข้าเงื่อนไข มันบังคับให้ผมต้องกู้ระเบิดทันที ผมก็ต้องกู้ระเบิดทันที อย่างนี้ อ่า ทำให้ผมต้องไปติดลบ อันนี้คือเงื่อนไขที่สองในการติดลบนะครับ ต่อไปครับเงื่อนไขที่สามและสี่ในการติดลบครับ มันจะเกิดขึ้นตอนจบเกมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผม ต่อไปนะครับ เงื่อนไขที่สามที่จะทำให้เกิดการติดลบขึ้นนะครับ ก็คือมันจะเกิดขึ้นตอนที่จบเกมไปแล้วนะครับ แล้วเราไม่มีเครื่องมือจะไปแก้ไขมันนะครับผม เงื่อนไขที่สามก็คือจำนวนระเบิดที่เรากู้ไม่ได้นะครับ ระเบิดที่กู้ไม่ได้คือยังไงก็คือระเบิดที่มันไม่ถูกวงกลมใช่ไหมครับ อันนี้นะครับจะติดลบลูกละหนึ่งคะแนนนะครับผมอันนี้ก็คือมีสี่ลูกก็ขีดอีกสี่ที อย่างนี้เลย อ่าจากนั้นเงื่อนไขที่กรณีที่สี่ที่เกิดขึ้นได้นะครับที่จะทำให้เกิดการติดลบก็คือตัวเลขเบาะแสครับที่กู้ระเบิดไม่ได้ครับผม ถ้ากู้ไม่ได้ก็คือมันไม่เข้าเงื่อนไขใดเลยนะครับ ระเบิดมีไม่เท่ากับตัวเลขนะครับมีไม่เกินตัวเลขแล้วก็ถึงจะมีน้อยกว่าแต่ว่าช่องรอบๆมันยังไม่ถูกเติมจนเต็มนะครับก็คือยังไม่เกิดเงื่อนไขอะไรเลยในการกู้ระเบิดทำให้เรากู้มันไม่ได้นะครับเงื่อนไขที่สี่ก็คือเอาตัวเลขเบาะแสครับผมลบระเบิดที่อยู่รอบๆมันครับผลต่างเป็นเท่าไหร่ติดลบเท่านั้นอย่างกรณีนี้ก็คือเจ็ดลบสามนะครับเหลือสี่ก็คือติดลบสี่แต้มนะครับก็ไปขีดสี่ไปขีดอีกสี่ทีนะครับ วิธีการขีดครับ พอเราขีดมาจนถึงอันสุดท้ายครับมัน มันคือลบสิบใช่ไหมครับจากนั้นถ้าเราต้องขีดอีกทีนึงที่เป็นลบสิบเอ็ดใช่ไหมครับเพราะผมต้องขีดใส่สี่ทีใช่ไหมให้กลับมาขีดที่ช่องแรกนะครับเป็นการขีดไขว้เป็นการบอกว่าอันนี้คือลบที่สิบเอ็ดนะครับผมอ่า โอเคจากนั้นก็เขียนจำนวนติดลบที่เอ่อเลขแต้มติดลบที่เราได้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่ โอเคครับผมจากนั้นเราก็ไปดูวิธีการนับคะแนนกันดีกว่าว่านับคะแนนยังไงนะครับเกมนี้ การนับคะแนนการกู้ระเบิดนะครับวิธีการนับคะแนนการกู้ระเบิดเราจะนับคะแนนจากตัวเลขเบาะแสที่เราสามารถกู้ได้ที่อยู่ในอาคารสีต่างๆนะครับผมซึ่งตอนนี้เราเล่นในโหมดเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะครับหรือโหมดปกติเนี่ยเราจะไม่เล่นอาคารสีฟ้านะครับอันนี้จะอยู่ในโหมดผู้เชี่ยวชาญซึ่งมันจะมีความซับซ้อนสูงกว่าเราก็จะข้ามไปก่อนนะครับผมอ่าคราวนี้เราก็มาดูวิธีการนับคะแนนของแต่ละอาคารเลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับคะแนนอาคารสีส้มครับผมอาคารสีส้มเนี่ย วิธีการนับคะแนนก็คือให้เรารวมตัวเลขเบาะแสที่อยู่ในอาคารสีส้มที่เราสามารถกู้ระเบิดได้นะครับ เป็นเท่าไหร่ อันนี้คือผมกู้ได้สองที่ก็ห้าบวกสี่เป็นเก้าจากนั้นครับเอาผลรวมตัวนี้ที่รวมได้นะครับไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นคนอื่นทุกคนเลยนะครับผม คนที่สามารถทำผลรวมได้มากที่สุดนะครับจะได้ยี่สิบคะแนน นะครับผมอันดับสองได้สิบสองคะแนนอันดับสามตั้งแต่อันดับสามไปนะครับไม่ว่าจะมีผลรวมเท่าไหร่ถ้าอยู่อันดับสามขอแค่คุณกู้ในอาคารสีส้มอย่างละหนึ่งแห่งคุณจะได้สี่คะแนนอ่าสมมุติว่าผมมีผลรวมเท่ากับเก้าแล้วผม น้อยกว่าที่หนึ่งกับที่สองผมไปที่สามผมจะได้ตรงนี้สี่คะแนนก็ใส่ลงไปสี่คะแนน อ่าจากนั้นครับมาดูอาคารสีแดงอาคารสีแดงบอกว่า จะได้คะแนนถ้าคุณสามารถกู้ระเบิดด้วยตัวเลขที่น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ครับผมก็แปลว่าถ้าผมสามารถกู้ระเบิดด้วยตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ผมจะได้ พื้นที่ละสามคะแนน อ่านะครับคราวนี้มาดูอาคารสีแดงกันสีแดงผมมีสองที่นะครับก็คือสองกับห้าแต่ห้าเนี่ยมันเกินสี่ทำให้ห้าเนี้ยผมไม่ได้คะแนนจากมันนะครับผมจะได้แค่สองอันเดียวก็คือสามคะแนน
จากนั้นครับพื้นที่สีเหลือง พื้นที่สีเหลืองบอกว่าถ้าผมกู้ด้วยตัวเลขที่มากกว่าหรือเท่ากับห้าผมจะได้สามคะแนนต่อหนึ่งพื้นที่อ่าผมสามารถกู้ระเบิดพื้นที่สีเหลืองได้หนึ่งอัน นะครับอันนี้มันกู้ไม่สำเร็จเพราะว่า มันไม่เข้าเงื่อนไขในการกู้ระเบิดมันจะก็จะไม่ได้คะแนนจากมันนะครับก็คือผมได้ที่เดียวก็ได้สามคะแนน จากนั้นมาดูอันนี้ครับผมสีเขียวสีเขียวบอกว่า n บวกหนึ่ง n บวกหนึ่งหมายถึงตัวเลขที่เรียงกันครับผมก็คือถ้าผมสามารถกู้ระเบิดด้วยตัวเลขที่เรียงกันตั้งแต่สาม สี่ ห้า หกเอ่อตั้งแต่อะไรก็ได้ขอให้มันเลขเรียงกันนะครับผมจะได้คะแนนตามลำดับอย่างนี้ครับถ้าผมทำได้แค่หนึ่งที่หนึ่งพื้นที่ผมได้ศูนย์คะแนนถ้าทำได้สองพื้นที่ครับได้สี่ สามพื้นที่ได้เก้าครับถ้าทำได้ทั้งหมดสี่พื้นที่เลยครับได้สิบสี่คะแนน นะครับผมอ่ะมาดู ผมทำได้ทั้งหมด สามพื้นที่แต่ว่าสี่เนี่ยมันซ้ำกัน ซึ่งทำให้มันไม่นับนะครับแล้วก็พอเป็นสี่กับหกมันไม่เรียงกันนั่นแปลว่าถึงผมจะทำได้สามพื้นที่แต่มันไม่เรียงกันเลยทำให้ผมไม่ได้เลยแม้แต่คะแนนเดียวครับผมเป็นศูนย์โอเคต่อไปครับผมสีม่วง สีม่วงมันบอกว่า n เท่ากับ n หมายถึงว่าผมจะต้องใช้ตัวเลขเดียวกันทั้งหมดในการกู้ระเบิดที่สีม่วงนะครับอ่าซึ่งสีม่วงเนี่ยผมทำได้สองพื้นที่ซึ่งใช้เลขสี่ทั้งคู่ นะครับเพราะว่าผมทำได้สองอัน เราก็จะได้คะแนนตามจำนวนที่เราทำได้ก็คือถ้าทำได้หนึ่งที่ครับได้ศูนย์ สองที่ได้ห้า สามที่ได้สิบ สี่ที่ได้สิบหกผมทำได้สองที่ก็คือผมได้ห้าคะแนน อย่างนี้ จากนั้นครับก็รวมคะแนนที่เราทำได้ทั้งหมดนะครับก็คือสี่อันนี้ไม่นับนะฮะเก้านี่สี่บวกห้านะครับได้เก้าบวกกับหกเป็นสิบห้า เออถือว่าน้อยมาก <laughs> โอเคครับผมต่อไปคะแนนอย่างที่สองก็คือระเบิดซับซ้อนครับก็คือช่องนี้ นะครับช่องนี้นะครับ ระเบิดซับซ้อนนะครับให้เรานับจำนวนระเบิดที่มีขีดมากกว่าหนึ่งขีดทุกลูกนะครับจากนั้นมาหารสอง ได้เท่าไหร่ให้ปัดเศษทิ้งนะครับเป็นคะแนนก็คือสองระเบิดสองลูกเป็นหนึ่งแต้มเศษไม่นับอ่าก็นับเลยก็เราก็จะไล่จากข้างบนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับอย่างผมผมได้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าของผมได้สิบห้า สิบห้าลูกนะครับก็คือนับระเบิดที่มันมีขีดมากกว่าหนึ่งขีดอ่าเมื่อกี้ผมลืมบอกไปอันนี้ครับผม เลขเจ็ด ผมไปกู้ระเบิดที่เลขเจ็ดเนี่ยครับแต่ว่าผมไปกู้ในพื้นที่สีขาวซึ่งมันก็จะไม่ได้คะแนนจาก พื้นที่การกู้ระเบิดตรงนี้เลยเพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับไม่มีอาคารมันจะไม่ได้คะแนนจาก อาคารพวกนี้โอเคแต่ว่ามันจะได้คะแนนจากการกู้ระเบิดซับซ้อนก็คือมีขีดพวกนี้ครับ แล้วเลขเจ็ดตัวนี้ก็จะทำให้ได้คะแนนจากไอ้พวกนี้มากกว่า อ่าอันเนี้ยผมนับแล้วผมได้สิบห้า สิบห้าหารสองครับได้ เจ็ดจุดห้า ก็ปัดเศษทิ้งก็ได้เจ็ดคะแนน โอเคต่อไปครับอันนี้ ตรงนี้ครับผม คะแนนผู้เชี่ยวชาญการหาระเบิดครับผม มันคืออะไรให้มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นสัญลักษณ์เลขเหล่าลูกเต๋าดีแปดก็คือตัวเลขเบาะแสที่เราบันทึกไว้ในระหว่างเกมทั้งสิบรอบนะครับ ทุกๆเอ่อทุกๆรอบที่สามรอบที่หกแล้วก็รอบที่สิบครับเราจะรวมตัวเลขเบาะแสที่เราที่เราเขียนได้นะครับรวมลงมาในช่องนี้ครับจากนั้นให้เราเอาตัวเลขตัวนี้ครับไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นคนอื่นครับถ้าเราทำได้มากที่สุดเราจะได้ห้าคะแนนครับ อย่างนี้ได้ห้าคะแนน ก็ให้เราวงห้าคะแนนไว้แต่ถ้าทำไม่ได้ครับให้เราขีดทิ้งถ้าเรามากที่สุดเท่ากับผู้เล่นคนอื่นนะครับก็คือจะได้คะแนนห้าคะแนนทุกคนเท่ากันอ่าคนที่มากที่สุดทุกคนที่เท่ากันนะครับก็จะได้ห้าคะแนนคนที่น้อยกว่าก็อดไป นะครับอย่างอันนี้คือผมทำได้สองทีก็ได้สิบ สุดท้ายครับผมรูปประแจเอ่อรูปครีม อันนี้ครับมันคือคะแนนเครื่องมือที่ไม่ได้ใช้ครับผม อ่าเครื่องมือที่ไม่ได้ใช้ดูยังไงก็เครื่องมือที่เราไม่ไม่ขีดทิ้งอะครับก็นับเลยว่ามีกี่อันฮะอันละหนึ่งคะแนน นี่อันนี้เห็นไหมเครื่องมือครับได้อันละหนึ่งคะแนนอันนี้ไม่ได้ใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมมีห้าก็เขียนห้าลงไป ห้าอันไม่ได้ใช้จากนั้นครับเราก็รวมคะแนนทั้งหมดแล้วก็ลบคะแนนติดลบ นะครับผมก็จะได้เป็นสิบห้าบวกสิบห้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบสาม สามสิบสามลบสิบเอ็ดก็จะเหลือยี่สิบสองคะแนน เฮ้ยไม่ใช่สิสิบห้าบวกสิบห้าบวกเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดลบสิบเอ็ดเหลือยี่สิบหกคะแนนอ่าก็เขียนคะแนนตรงนี้ครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะครับถ้าเสมอกันคนที่มีติดลบน้อยกว่านะครับจะเป็นผู้ชนะถ้ายังเสมอกันอีกก็ให้ดูเครื่องมือครับใครมีเครื่องมือเหลือมากกว่าคนนั้นชนะครับผมถ้ายังเสมอกันอีกก็ทุกคนก็ชนะร่วมกันไปเลยอ่าก็ขอจบคลิปสอนวิธีการเล่น Defuse โหมดเจ้าหน้าที่ทั่วไป ไว้เท่านี้นะครับสำหรับโหมดผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็โหมดผู้เล่นคนเดียวด้วยนะครับผมขอบคุณครับ